มีวิธีปลดปล่อยพลังงานลบแล้วก็สร้างความสงบภายในมาฝากค่ะ พลังงานลบเนี่ยจะอยู่ในตัวเราไม่ใช่แค่ค้างค้างอยู่ในใจนะคะ บางทีก็ไปค้างค้างอยู่ตามร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นคอบ่าไหล่ วิธีเริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการเดิน 10-20 นาทีค่ะ ไม่จำเป็นว่าต้องไปเดินสถานที่สวยๆนะคะ อาจจะเป็นปากซอยเข้าบ้านหรือทางเท้าหน้าบ้าน หรือว่าจะเป็นสวนเล็กๆก็ได้นะคะ คือขอให้สายตาเนี่ยได้มองต้นไม้มองท้องฟ้าค่ะ หรือการโยคะเบาๆ การยืดเหยียด แล้วก็เปิดเพลง lo-fi ฟังไปด้วย หรือเป็นเพลง432 เฮิร์ตซ์นะคะ เดี๋ยวป๊อกกี้จะลงเป็นคลิปเพลงนะคะ ไว้ให้ด้านล่าง ส่วนใครที่ไม่อยากไปไหนนะคะ จะใช้การสั่นร่างกายก็ได้ค่ะ เป็นวิธีที่ work มาก เราเรียกว่าการ shaking practice ค่ะ วิธีการก็คือให้ยืนแยกเท้าความกว้างเท่ากับสะโพกนะคะ จากนั้นก็ผ่อนคลายไหล่ สั่นแขน สั่นขา สั่นลำตัวเบาๆ เหมือนเป็นการปัดฝุ่นอารมณ์ออกจากร่างกาย ทำประมาณ 1-3 นาทีนะคะ ระหว่างทำลองหายใจออกยาวๆไปด้วย จะช่วยให้ความตึงของร่างกายเนี่ยค่อยๆไหลออกไปค่ะ เวลาที่เหมาะสมก็อาจจะเป็นช่วงเช้า เพื่อเป็นการปลดปล่อยอารมณ์ที่ค้างค้างจากเมื่อวาน หรือจะเป็นช่วงก่อนนอนเพื่อ reset ตัวเองให้สงบก่อนจะเข้านอนนะคะทำในระหว่างวันได้ค่ะ เพียงแค่ 1-2 นาทีนะคะ ก็ทำให้ใจเราสงบขึ้นค่ะ อย่าลืมนะคะ เมื่อร่างกายเริ่มขยับ อารมณ์ก็จะเริ่มไหลแล้วก็ผ่อนคลายตามลงไปด้วยค่ะ